ความรู้เรามีกันอยู่ทุกคน โอเคอย่าเพิ่งชงน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ขออธิบายไม่ถึงกับอภิปรายเอาแบบสบายสบายไม่ต้องเปิดเสียงดังข้างห้องด่าจะหาว่าไม่เตือนโดนมาแล้วครับเพื่อนกูร้องไม่เพราะระมังเข้าเรื่องกันดีกว่า เห็นว่าอยากรู้กันจังแต่ขอโทษคนดังอยากจะฟังต้องเข้าคิวฉันเล่าเองก็คงจะไม่สนุก เดี๋ยวพอจบท่อนฮุกจะมีแขกมาเล่าให้ฟังชื่อนางสาวพบพลอยนามสกุลว่าแป้งใสน่าจะท้ายจะท้ายไปฟังกันเลยละกันท่อนฮุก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  กาลครั้งหนึ่งเมื่อตอนที่ผมขึ้นม ห้าได้เจอกับครูสาวสวยครูชื่อวัชลา ตอนมสี่ตัวเล็กๆ ไม่เคยตั้งใจศึกษา ก็อยากให้ครูนำมาครูวัชลามาสอนหน่อย ผมเริ่มเปิดหนังสือวิชาที่ไม่ค่อยถนัดมีพฤติกรรมของสัตว์ เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยเข้าใจ เปิดขึ้นมา เอ๊ะนี่มันตัวอะไร เอ้ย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 ใช่ไหมทำไมสวนสัตว์ไม่อยากจะมี ครูวัชลาบอกว่ามันคือพารามิเซียม มีการเคลื่อนที่แบบ kinesis ทั้งรวดเร็วระว่องไว จบหน้าหนึ่งแมงแท็กซี่เข้าใจผู้ผู้ผีเสื้อบินไกลรบสิ่งเราอย่างแน่นอนในตอนแรกที่ครูแก้วบอกมา นักเรียนคงเคยนะจ๊ะ ที่เดินเหยียบของแหลมคม แก้วกับหนามแล้วก็ตะปูใช่ไหม นักเรียนทุกคนหัวไวยกเท้าหนีกันทันที Physiological ภายใต้การควบคุม ของระบบประสาท พฤติกรรม บทที่สิบ Habituation แล้วนะหนู ลดการตอบสนองต่อสิ่งเรา โดนที่ไรก็รู้ตัวทุกคราว พฤติกรรม บทที่สิบ Imprinting ครับ ไก่หรือห่านที่เลี้ยงไว้ มันเดินตามแม่ไง นักเรียนเคยสงสัยบ้างไหม รวมตัวตามไปเที่ยวมาเที่ยวไปตามแม่ทุกครั้ง ในตอนแรกเห็น หลังจากฟักออกจากไข่ Yeah, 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 yeah. ครูวัชลาบอกว่าให้มาลองถูกลองผิด ค่อยๆ ทดลองอีกทีละนิดให้หาทางออกอย่างตั้งใจ บทที่ สิบ คือพฤติกรรมเข้าใจพวกพวกนักเรียนหัวไวจงตั้งใจท่องจำ อาร์ เอส Reasoning คือการใช้เหตุผล นำไปแก้ปัญหา พฤติกรรม บทที่สี่ Habituation แล้วนั้นหนู ลดการตอบสนองต่อสิ่งเรา โดนที่ไรก็รู้ตัวทุกคราว พฤติกรรม บทที่สี่ โตลงกันไหม มือมองฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา